สวัสดีนะคะเด็กๆ คาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ เรายังมาเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาการเรียงจำนวนจากมากไปหาน้อยค่ะ งานเด็กๆแบบฝึกหัดจะเขียนลงไปในสมุดนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ วันนี้เราจะมาเรียงจำนวนที่เป็นตัวเลขไทยกันค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ จำนวน 240 260 290 และ 280 เด็กๆสังเกตดูหลักร้อยของเรา คือจำนวน 200 เหมือนกันทุกข้อเลยค่ะ เด็กๆถอยมาดูที่หลักสิบตรงกลางนะคะ มาดูซิว่าจำนวนไหนมีค่ามากที่สุด มีเลข 4 เลข 6 เลข 9 และเลข 8 จำนวนที่มากที่สุดตอนนี้คือหมายเลข 9 ค่ะ 290 คือจำนวนที่มากที่สุด ต่อไปเหลือ 240 260 และ 280 จำนวนที่เยอะที่สุดตอนนี้คือ 280 ค่ะ ตามด้วยจำนวน 260 เหลือตัวเลือกตัวสุดท้ายมีจำนวนน้อยที่สุดคือ 240 ค่ะ ในข้อนี้จำนวน 170 150 180 และ 190 เด็กๆสังเกตดูที่หลักสิบนะคะ หลักสิบคือเลข 7 เลข 5 เลข 8 และเลข 9 จำนวนที่มากที่สุดคือจำนวน 9 190 คือจำนวนที่มากที่สุดค่ะ ตามด้วย 180 170 และ 150 นะคะ ข้อต่อไป จำนวน 310 380 340 และ 360 หลักร้อยคือเลข 3 เหมือนกันทุกช้อยเลยค่ะ เด็กๆดูที่หลัก 10 เหมือนเดิมนะคะ คือเลข 1 เลข 8 เลข 4 และเลข 6 จำนวนที่มากที่สุดคือเลข 8 380 ตามด้วย 360 และ 340 เหลือจำนวนสุดท้าย นำมาต่อเลยค่ะ 310 ค่ะมาดูข้อนี้นะคะ มีตัวเลข 250 260 220 และ 230 สังเกตดูที่หลักร้อย ตัวเลือกของเราเป็นหมายเลข 2 ทุกข้อเลยค่ะ เด็กๆถอยมาดูที่หลัก 10 เหมือนเดิมนะคะ มีเลข 5 เลข 6 เลข 2 และเลข 3 ตอนนี้จำนวนที่มากที่สุดคือเลข 6 260 ตามด้วย 250 230 และ 220 ค่ะ ข้อต่อไป มีจำนวน 180 140 170 และ 190 เด็กๆสังเกตที่หลักร้อยของเราตัวเลขเหมือนกันอีกแล้วค่ะ เด็กๆต้องมาดูที่หลักสิบนะคะ มีหมายเลข 8 หมายเลข 4 หมายเลข 7 และหมายเลข 9 จำนวนที่มากที่สุดคือ 190 ตามด้วยจำนวน 180 170 และ 140 เด็กๆลองฝึกเรียงจำนวนไปพร้อมกันกับคุณครูแล้ว เด็กๆไปเขียนงานลงในสมุดนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ สำหรับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้หมดคาบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคาบเรียนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ